ที่นี่กับคุณหนูรู้เกษตร
น้องมิ้นน้องมิ้นเนี่ยน้องมิ้นเคยได้ยินไหมว่ามันมีป่าในเมืองป่าเหมือนป่าสวรรค์น่ะ
มีเหรอพี่ที่ไหนอ่ะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูไปป้าไปด้วยกัน
ไปดิ
ไปปะ น้องมิ้นว่าเนี่ยป่าที่เราจะไปอ่ะเขาบอกเป็นป่าในเมืองแล้วเป็นเหมือนแบบสวรรค์สวรรค์มันจะเป็นป่าแบบไหน
สวรรค์เลยเหรอพี่มันจะมีได้ยังไงในเมืองมีป่าสวรรค์บ้า
อืม
มีแต่ในนิทาน
อืมคิดว่าแบบ ไม่แต่ที่อ่านในโบรชัวร์นะเขาบอกเป็นป่าแนวแนวสวรรค์
เออ
อารมณ์แบบป่าแบบแพนโดล่า
แพนโดล่า
อืม
ออกมาจากหนังสือสิเนี่ย
อืมป่าแพนโดล่าแบบมีสิงสาราสัตว์แต่ก็ไม่รู้จะสัตว์อะไร อยู่ตรง นี่ไงตรงนี้นี่ที่ตอนแรกมันจะมีเหยี่ยวมีนกอ่ะ
อ๋อ
อันนี้มันหมดแล้ว
อยากดูเหยี่ยว
ที่นี่กับคุณหนูรู้เกษตร ที่นี่กับคุณหนูรู้เกษตร
สวัสดีค่ะพบกับ
สวัสดีค่ะพบกับรายการคุณหนูรู้เกษตรกับวันนี้จินภาลุงปิติแจนค่ะ
แล้วก็มิ้นท์ค่ะรัชพรไกรมงคลค่ะ
วันนี้จันมีแขกพิเศษ ดึงตัวมาจากสตูดิโอเลยค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ย จะพาคุณหนูๆคุณน้องๆและท่านผู้ชมเนี่ยมาในป่าจริงๆแล้วจะเรียกก็เรียกว่าเป็นป่าคอนกรีตก็ได้ค่ะเพราะว่าอยู่กลางเมืองอยู่ในห้างเราก็เลยอยากจะมีเพื่อนก็เลยเอาน้องมิ้งมาเพื่อให้คุณหนูๆเนี่ยได้รู้สึกการอนุรักษ์ธรรมชาติได้รู้ว่าธรรมชาติเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเราซึ่งมันเป็นอะไรที่เราควรจะอนุรักษ์ไว้
อืม ถูกต้องค่ะพี่แจน
เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตและสุขภาพของเรา
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าป่าคอนกรีตจริงๆแล้วมันก็เป็นป่านี่แหละค่ะแต่ที่เราเรียกว่าป่าคอนกรีตเพราะมันอยู่ในเมือง
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นยังไงมีสิงสาราสัตว์อะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
ไปดูตรงนี้ สวยเนาะ
โหพี่ที่มันดินแดนอะไรเนี่ย
มันไม่เหมือนป่าเลย
นั่นน่ะดิ สวยมาก
มีเถาวัลย์ด้วย มีสะพานด้วย
นี่เมืองไทยหรือเปล่าอ่ะ นี่เราอยู่เมืองไทยใช่ไหมเนี่ยพี่
เหมือนอยู่ในหนังอวตารไหม
ใช่ใช่กำลังจะพูดเลยอ่ะสวยมาก
ไปดูข้างในกันปะ
ไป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 อยากดูแล้วอยากรู้อยากรู้อยากรู้
ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนด้วย
ไปเลยไปเร็วไปเร็วพี่แจนำเลย
อีกัวน่า
อีกัวน่า
กรีนอีกวน
กรีนกวน
อีกวน เนี่ย
ใช่ไหนอะ
เห็นหางมาเลย
นู่น
อีกัวน่า หรือ กรีนอีกัวน่า เป็นกิ้งก่าสีเขียวขนาดใหญ่ หัวโต มีหนามแหลม คล้ายหรืออยู่แนวกลางของลำตัว ซึ่งหนามนี้จะเห็นได้ชัดเจนที่สุด ตั้งแต่ตรงคอไปถึงหางใต้คอมีเหนียงขรุขระขนาดใหญ่ และมีแผงหนามชัดเจน ทานแมลงและพืชผักเป็นอาหาร
อ๋อนี่คือตุ๊กแกไทย
เฮ้ยตุ๊กแก
ของไทยด้วย
อันนี้มันยังดูสวยกว่านะเนี่ย
แอบไม่ไหว
ดูดีกว่าในหนังอ่ะ
นั่ นคืออะไรอ่ะที่มัน
มันไอ้นี่เนี่ยไม่ใช่มัน
กิ้งกู ลอกคราบ
ลอกคราบเฮ้ยตุ๊กแกลอกคราบด้วย
ตุ๊กแกไทย ตุ๊กแกบ้าน หรือ ก๊อกโก เป็นสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่ง มีสีสันที่หลากหลายมาก ดวงตามีสีเขียวขนาดใหญ่ ไม่มีเปลือกตาปกปิด โตเต็มที่ประมาณ 30 เซนติเมตร ออกหากินในเวลากลางคืน ทานแมลงเป็นอาหารหลัก
ตามมาตามมา
ไปดูกรงนู้นกันไปดูกรงนู้น เหม็นแท้
แม่นแคละ
คือกรงแม่ครับเหม็นมากขอบอกกรงนี้โคตรเหม็นมาก
ได้กลิ่นแล้วเหมือนกันแหละว่ามันเหม็นจริงด้วย
ๆเหม็นแท้ อยู่ไหนอ่ะ
อาศัยอยู่ตามพงไม้และทุ่งหญ้าโดยขุดหลุมใต้ดินเพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัย
ยังไงก็มิ่นนะมิ่น เม่น
กินทั้งพืชและสัตว์เช่นแมลงกบ ไข่นกผลไม้และก็รากไม้กินไข่นกด้วยเหรอ
ดูไม่น่าเนาะ
ใช่ใช่
ดูเป็นสัตว์ที่แบบดูเหมือนเป็นสัตว์กินแบบกินแมลงเล็กๆป่ะ
ใช่ แต่นี่มันก็ไม่แคระนะเนี่ยตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ
ชินชิล่าวะ ชินชิล่า
ชินชิล่า เฮ้ยมันอยู่ข้างในเรียกมันออกมาเลย
นี่โห นี่คือ ชินชิล่า เป็นสัตว์ตระกูลพันธุ์แท้ หน้ามันเหมือนหนูผสมกระรอกมีหาง
มันน่ารักมากเลยอ่ะมันเหมือนน้องหมาตัวน้อยๆเหมือนหมีเหมือน
เหมือนโคอาล่าปะ แต่มีหาง หมีโคอาล่ามีหาง
ตัวนั้นออกมาแล้ว เรียกยังไงมานี่แล้ว
ชินชิล่าสีบลูไดมอนด์ หรือ ชินชิล่า เป็นสัตว์ตระกูลสัตว์ฟันแทะ ลักษณะคล้ายหนู กระต่าย กระรอก หน้าคล้ายหนู ลำตัวกลมคล้ายกระต่าย หางเป็นพวงเหมือนกระรอก สามารถกระโดดได้สูงมากกว่า 6 ฟุต เป็นสัตว์ที่ขนนุ่มที่สุดในโลก โดยรูขุมขนมีเส้นขน 60-80 เส้น สีบลูไดมอนด์เป็นสีที่มีความพิเศษและหายากมาก มีเพียงคู่เดียวในประเทศไทย และมีไม่มากนักในโลก
เฮ้ยนกแก้ว
นกแก้ว
ดูดิ
อ่ะลองก่อน
<laughs> เฮ้ย
นกแก้วอิเล็กทัส หรือ อิเล็กทัส โรราทัส เป็นนกที่อยู่ในตระกูลนกแก้วที่รับความนิยมมาก มีสีสันสวยงาม เป็นนกที่มี IQ สูง สามารถลอกเลียนเสียงได้ดีและจดจำสิ่งต่างๆได้ ทานผลไม้สุก เช่น กล้วยและมะม่วง
โอ้ยเจ็บ นกกระตั้วหงอนเหลือง
นกกระตั้วหงอนเหลืองก็เคยเห็นในการ์ตูนเรื่องลีโอไหมอ่ะ
ลีโอมันสีฟ้าปะ
มันมีตัวนี้ด้วย
คอกกระตู้
มีความยาวของลำตัวประมาณ50เมตรนกตัวผู้นั้นสามารถจำแนกได้จากสีน้ำตาลแดงเข้มรอบดวงตาซึ่งจะสังเกตได้ชัดเจนกว่าตัวเมีย ลำตัวมีสีขาวทั้งตัวมีหงอนบนหัวสีเหลืองมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่
นกไทยนี่แหละชัวร์ มันไม่บอกนกไทยนี่แหละ
มันกินข้าวโพดแหละ
ทำไมนกตัวเดียวมันถึงไม่อยู่กรงเบลอเลย
ใช่ กินพื้นที่คนอื่นมากเลยนะเนี่ย นกตัวเล็กนิดเดียวเลยกรงเบ้อเร่อเลย ข้างบนมีสะพานให้เดินด้วย แต่เขาไม่ให้คนที่สูงเกิน 150 เซนติเมตรขึ้นไปเราก็เลยอดท่องโลกอวตาร
เราเลยเดินไม่ได้แล้วเราเลยทำตัวเป็นเจนกับทาซานไม่ได้วันนี้ ได้เห็นงูเหลือมด้วยแต่ตัวมันไม่ได้ใหญ่เหมือนที่เราเห็นในสวนสัตว์นะแต่มันก็ใหญ่มาดูงูเหลือม
ไหนอ่ะ
นี่ Burmese นี่น่าจะมาจากพม่าปะไม่ใช่
งูหลามทอง
พบ ที่อีสานพบในตะอีสานแล้วก็ตะวันออกของประเทศไทยงูบ้านเรานี่แหละ
ในเมืองไทย อ่ะเนี่ย ดูเหมือนเป็น
แต่สีสวยเนาะ
<laughs> งู import เข้ามา
กินไก่นกแล้วก็หมู
มันหลับอ่ะ
น่าเอามาทำเป็นกระเป๋าเนาะ แต่คงได้แค่กระเป๋าตังค์
สีสวยด้วยอ่ะ
ตัวมันดูแบบ มันไม่ยาวอ่ะมันไม่ใหญ่
ดูมันป้อมๆอ่ะ
มีอะไรอีกอ่ะ
งูหลามทอง หรือ Albino Burmese Python เป็นสัตว์ชนิดเดียวกับงูหลาม แต่พันธุกรรมมีความผิดปกติทำให้เกล็ดเป็นสีเหลืองทอง พบในธรรมชาติน้อยมาก ทานตั๊กแตน แมงมุม และหนอนผีเสื้อ
ชอบที่มันเป็นกระรอกกับหนูผสมกับตัวนั้นน่ะ
ชิลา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 ล่านะ
เหมือนมีโคล่าแล้วมีหางอะ
มันคือตัวอะไรนะ อะไรชิลาล่าอะไรนะ
ชินชิล่า
ชินชิล่า
อันนี้ก็ตุ๊กแกเสือดาว
ตุ๊กแกเสือดาว หรือ Leopard Gecko ลำตัวมีสีสันสวยงามเช่นส้ม เหลืองจนถึงชนิดที่ไม่มีสี หรือสีเผือกตาแดง ไม่ก้าวร้าว ชอบซุกตัวตามซอกหลืบ ชอบขู่ศัตรูด้วยการสั่นหรือกระดิกหาง ทานแมลง หนอน และจิ้งหรีดเป็นอาหาร
เฮ้ย น่ากลัว ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
คือก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงอยากดูกิ้งก่าตุ๊กแก
ที่นี่กับคุณหนูรู้เกษตร ที่นี่กับคุณหนูรู้เกษตร น้ำมะเฟืองหรือ Star Fruit Juice น้ำมะเฟืองมีสีเหลืองอ่อนๆ มีกลิ่นหอม ประกอบด้วยคุณค่าทางอาหารได้แก่ วิตามิน A C ฟอสฟอรัส และแคลเซียม เป็นยาขับเสมหะ ป้องกันโรคโลหิตจาง ขับปัสสาวะ รวมทั้งป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันค่ะ
ข้างนอกอ่ะเขามีอีกแต่ว่าไม่รู้จะเป็นกิ้งก่าอีกหรือเปล่าเพราะว่าเราคงไม่ได้อยากดูกิ้งก่าอีกปะ
ยังมีข้างนอกอีกเหรอเนี่ย
ใช่มันใหญ่มากเขาบอกมันใหญ่มากเดี๋ยวไปดูข้างนอกเดี๋ยวพาน้องมิ้นไปดูข้างนอกนะคะ
ใช่นี่ว่าใหญ่แล้วนะมีใหญ่กว่านี้อีกเหรอเนี่ย
ไปตามมาเลย
โอ้ อันนี้ก็สวยนะ
Have a big expensive car, drag my furs on the ground. Have a maid I can tell to bring me anything. Everyone will look at me with envy and
แล้วเราก็กำลังจะ ลงไป